สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ลางสังหรณ์ก่อนเสียชีวิต ครอบครัวเผยลางสังหรณ์ก่อนอิงดาว นางเอกหมอลำคณะเสียงวิหค เสียชีวิตกระทันหัน จากกรณีข่าวเศร้าของวงการหมอลำ เมื่อทางด้านเพจ Facebook หมอลำเสียงวิหค ได้มีการโพสต์ภาพและข้อความ แจ้งข่าวร้าย ไว้อาลัยการจากไปของนางเอกสาว โดยระบุว่า ขอแสดงความเสียใจและอาลัยอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของอิงดาว ดุจดาริกา หมอลำเสียงวิหค เธอจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไป ทั้งนี้อิงดาว ดุจดาริกา อายุเพียง 30 ปีเท่านั้น ถือเป็นอีกนางเอกสาวหมอลำ ดาวรุ่ง มากความสามารถ ที่ต้องจากไปอย่างกระทันหัน นางสาวอลิสา อายุ 33 ปี พี่สาวของอิงดาว เล่าว่า น้องเป็นคนที่รักครอบครัวมาก ก่อนจะมาเป็นดาวร้ายในคณะหมอลำ หรือชาวบ้านเรียกว่านางเอก ถ้ามีการแสดงแถวบ้าน น้องจะกลับมานอนที่บ้านทุกครั้ง และก่อนที่น้องจะเสียชีวิต มีลางสังหรณ์ว่าตนเองฟันหัก กระทั่งต่อมาเสียน้อง ส่วนร่างของน้อง คืนนี้จะมีพิธีสวดพระอภิธรรม แล้วจะมีการฌาปนกิจที่วัดสว่างอารมณ์ วัดในหมู่บ้าน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ